สวัสดีครับ ท่านที่ติดตามช่อง หนึ่งศูนย์หนึ่ง อีสานบันเทิงทีวีครับ มาลุยกันต่อครับกับทริปที่
โล่ง
ฝ่าดงเมฆครับ <laughs> ฝ่าดงเมฆบนภูเก้าหลักนะครับ เนี่ยท่านจะเห็นโอ้โหนี่ครับย้อยลงมาแล้วนี่ครับ
นี่ลงแล้วนะเนี่ย
เมฆ นะฮะนี่เมฆครับ
เออลงแล้วลงแล้ว
เออเนี่ย ตอนนี้เรากำลังเดินทางลงเขาอยู่นะครับ เมื่อสักครู่นี้ ฟันฝ่าอุปสรรคเมฆบนเขาครับ ฝั่งนี้จะเป็นหลวงพระบางแล้วนะครับ ก็จะมีรถบรรทุกสินค้า รถบรรทุกจีนฮะ
โอ้มอเตอร์ไซค์เก่งว่ะ
มอเตอร์ไซค์เป็นทริป
สุดยอดว่ะ
นี่ที่เขาบอกว่า กลางคืนตีหนึ่งตีสองถ้าแก้ผ้า ขับรถได้ยี่สิบกิโลนี่เขาจะให้รถเป็นคันเลยเขาบอกไง แก้ผ้านะ
สองคันก็โดนถีบแล้ว
<laughs> ความเย็นเลย
ลงแล้วลงแล้ว
ลงแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ มีรถจากฝั่งไทยมาคันหนึ่งนะครับไม่รู้ถอดใจหรือเปล่า
ลงแล้วลงแล้ว โอ้ยปวดหลังปวดเอวไปหมด
เนี่ย เราจะมีหลุมอุกกาบาตบ้างนะเป็นบางช่วง
โอเคไปให้ช่วยหน่อย
ครับ อ้าวลงแล้วที่นี่ครับ เมื่อสักครู่นี้อยู่ บนจุดที่สูงสุดนะครับ
ตรงที่รถพี่คนนั้นสลอน่ะ
มี เอ่อ
นั่นแหละสูงสุดแล้วแหละ
ชันมากเออ
เอ่อตรง
ทางไม่ดีด้วย
กับ
นี่ลงแล้ว
ลงแล้วครับ
ลงแล้วครับลงแล้วครับ
มันเหมือน เกมการ์ตูนที่เขาใช้กันนะ <laughs> ที่เขาโพสต์ เป็นถนนแคบๆครับ นี่ให้ท่านเห็นบรรยากาศบนเขานะครับ
ลงแล้วครับ
ลงแล้วครับ แต่ยังไม่ถึงหลวงพระบางนะครับ
เหมือนมันเป็น ประตูมิติ
<laughs> คือเหมือน
มืดตึ๊บสว่างวับ
ย้อนไอ้นี้ใช่ไหม
พอเราโผล่มาทีราชวงศ์ฮั่นเลยทำไงวะ
เออ
ออกจากเมฆมาเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวผมจะไปเอาพันโกมาขาย
อืม
ยาที่โรง
ออกมาราชวงศ์ฮั่นเลย
รถเล็กหมดสิทธิ์นะครับรถเล็กหมดสิทธิ์เลยนะครับ
แต่ตอนที่เราขึ้นมา
โอ้
อืม
โชคดีที่เราไม่มีรถบรรทุกนำหน้าเราเนาะ
อะไรเนี่ยน้ำน้ำเฟื่องเหรอน้ำเฟืองเหรอ
ถ้าเราเล่น
วิวน้ำเฟือง เอาเมืองเฟืองมาเส้นนี้เหมือนกันเหรอ
หืม
ไม่ใช่
เป็นแม่น้ำพี่เฉย ชื่อแม่น้ำ
ชื่อแม่น้ำ
เออ
ไม่แน่นะก็น่าจะไปฝั่ง ทหาร ที่ประจำชายแดน
อ๋อ
มีพวกทหารเนาะ
ไม่จบ
ยังไม่จบนะครับ
ต่ออีกนิดนึง
ยังมีขึ้นอีก ขึ้นแล้วเมื่อกี้ลงแล้ว <laughs> นี่ขึ้นอีกรอบหนึ่งนะ เนี่ยฮะ การขึ้นก็จะเป็นแบบนี้ฮะ พอเราจะส่งรถหน่อยแล้วมันก็จะมีหลุมนะฮะ ทำให้เสียจังหวะ ก็โดยรวมแล้วก็เลาะไปตามไหล่เขาเหรอครับนะตรงนี้ก็มีดินสไลด์ครับ มันจะมีร่องน้ำลงมานะครับ โอ้ยนะฮะ
เหลือหกสิบเอ็ดกิโล
หกสิบเจ็ด
หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดกิโล
จะถึงเมืองเซียงเงิน
ฮะ
เมืองจะถึงเมืองเซียงเงิน
โอ้ย
เมืองอะไรนะ
เซียงเงิน เมืองเซียงเงิน
เมืองเชียงเมือง
เมืองเสียงเงิน
เมืองเชียงเมืองแล้วก็หลวงพระบางเหรอ
เมืองเซียงเงินหลวงพระบางแล้วก็เข้าไปตัวเมือง
อืม อืม นี่ นี่เป็นเขตรอยต่อนะครับ
เนี่ยเนี่ยชัดเจนรอยต่อ
รอยต่อ ต่อลูกลังกับลาดยางนะ เขตรอยต่อ สภาพก็จะเป็นแบบนี้ครับ มาตามร่องเขานะครับ นะฮะ แต่คิดว่าถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยอันตรายมากนะครับ ต้นไม้ก็ไม่ค่อยมี ก้อนหินดินสไลด์ลงไปอันนี้อันตรายมาก โดยรวมแล้วก็ บ้านเรือนก็อยู่บนเขานี่แหละครับ
ทรมาน โดยรวมแล้วทรมานดีครับ
นะ อ้าว
นั่นไงมีบ้านจัดสรรด้วย
เออมีบ้านจัดสรรด้วย
นู่น
โอ้โห น่าตื่นตาตื่นใจมากครับนะฮะมีบ้านจัดสรรด้วย
มันจะสั่น
เห็นไหม
เออพูดสลูจ้ะ เออ
โอ้มีสัญญาณละ
มีสัญญาณแล้ว
งั้นต้อง
ยิ่งกว่าน้ำหนาวเราอีกนะเนี่ย
มีคอนโดเปล่า
ฮะ
ที่นู่นอ่ะที่มองไป เอาสักห้องไหมเอาสักหลังไหม
อืม
บ้านตากอากาศ
โอ้
โอ้โห
โหใจเย็นลูกพี่
ใส่ก็เต็มแม็กใส่ก็เต็มที่
อันนี้แนะนำให้ใครที่แอบมีเด็กมีกิ๊กไว้
นะ
ให้แอบมาซ่อนไว้แถวนี้ได้ ท่านจะปลอดภัย
นะไม่มีใครตาม
ไม่มีใครตาม
ช้าช้า
แล้วเราก็ไม่มาด้วยมาครั้งเดียว
ไม่รู้ไม่รู้
เห็นป่ะ
เออ ไม่รู้จะใครจะผลักลงเขาแน่ เอาเห็นรถเก๋งแล้วโอ้โหใจสู้มากฮะ เขาไปไหนนี่
รถเก๋งเตี้ยด้วยนะเนี่ยมาสด้าสอง
เออมาด้าสอง
ซี ซี เอ็กซ์ สามมั้งสูงนิดนึง
อืม
นี่ไง มันคืออะไรวะ
ขอนิดหนึ่งเนาะ นะครับ โอ้ไม่เห็นเลย <laughs> มันเหมือน
เสื้อกันหนาวก็เลยทำงานแล้ว
มันเหมือนเป็น อุตสาหกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อยู่ในหุบเขาเลย
ถ้าในเมืองไทยจะบอกว่าแหล่งผลิตยา
<laughs> น่าจะเป็นเหมืองเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับ การ หรือจะเป็นเหมืองแร่หรือเปล่านะครับ
จะดูจากตรงนี้ถนนก็ค่อนข้างโอเคนะ
นะฮะ
ข้างหน้าเนี่ย
อืม
นี่คือที่เราจะไปนั่นแหละ ถนนดำครับ
เขาจะตัด
มันคืออะไร
ตาม ไหล่เขาไปครับ นะฮะ
เป็น เปิดโรงแรมว่ะ
เออเหมือนโรงแรม
โอ้รูปข้างหน้าเหมือนเขาชูสองนิ้วให้เรา สู้ๆอยู่ขวามือเนี่ย เขาจริงๆ
ลงแล้วครับลงแล้ว
เขาจริงๆเขาจะไม่มาอีกแล้ว
<laughs> ครับ ตอนนี้ลงมาแล้วนะ แต่ก็ไม่ค่อยมีบ้านเรือนเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้เขาไปอยู่ตรงไหนกัน จะบอกเป็นไร่เป็นสวนก็ไม่ใช่นะครับ ไม่ค่อยเห็น นานๆทีครับจะมีรถสวน ส่วนมากคนพื้นที่จริงๆก็จะใช้ รถจักรยานยนต์ แต่เริ่มเห็นรั้วแล้วฮะ ไม่แน่ใจว่าเป็นอุตสาหกรรมอะไรนะครับตรงนี้ พื้นที่กว้างมากนะครับ ตรงนี้นะ โดนล้อมไว้นะครับ
โอ้เย็นมาก
เป็นค่ายทหารหรือเปล่า
ค่ายทหาร
ใช่เลยครับ <laughs> เออ ไม่ใช่อุตสาหกรรมอะไรครับ เป็นค่ายทหารครับ
มามันมาอีกโลกหนึ่งเลยเย็น ต่างประเทศ
ใกล้แล้วครับ เหลือห้าสิบกว่าหลักก็จะถึง ฝั่งหลวงพระบางแล้วครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ท่านที่ชมคลิปนี้แล้วนะฮะ เดี๋ยว ลงเขาก่อนเข้าหลวงพระบางครับ ติดตาม อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ